หนูทำเป็นหน้าตัวเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้าเอาหน้าตอนนี้แล้วปกไปเลยก็คือได้เลย
ลง
ต้องเอาห้อมโปะก่อน
เอาห้อมโปะอะไรครับป้าเงี่ยม
หน้าหน้า
ผมแล้วแล้วผม
อ๋อจริงปะ
เมื่อกี้ผมเอาไป
อ๋อ สีมันเลอะผมอะครับป้า
ไม่ใช่อุ้ยใช่
ไม่
อ๋อไม่ใช่อ๋ออันนี้อะไรน้ำเลยทำไมสีฟ้า
แล้วแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มาให้กิน
อ๋อเหรอ
แอลกอฮอล์ต้องตอนเย็น
โอ้โห ป้าเงี่ยมมีร้านแนะนำไหมคะในแพร่
บ้านป้านี่แหละลูก
เออใช่
บ้านป้า
ค่ะรายการอะไรนะคะ
รายการมีภูมิค่ะ
ของแม่มีพุงค่ะ
รายการมีพุงเหรอ
รายการมีพุงค่ะ
มีพุงเลยอันนี้คือหยิบขึ้นมาทำไมคะ
จะทานค่ะยังไม่ได้ทานข้าวเลย
แต่เราทานอะไรไปแล้วคะ
เออเก้าหนึ่งเก้าห้า
เก้าหนึ่ง อยากจะบอกว่าคำมีสตูดิโออ่ะมันต้องมาเพราะว่าพอพูดถึงแพร่คือหนูจะคิดถึงแค่แบบแค่ช่อแห่อะไรอย่างเงี้ย
ปลอมมาก
นี่ นี่ไง
ปลอมมาก
เนี่ยหาว่าหนูปลอมอ่ะ
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
นี่ นี่ ไม่ พี่นิ่มเมาละ
สวัสดีเจ้านี่อยู่กันที่เหนืออีกแล้วแต่วันนี้เราอยู่กันที่
ใช่ เมือง
เมืองแพร่
เมืองแป้ตอนนี้เรา
เพิ่งมาแพร่ครั้งแรกเลยนะไม่เคยมาแพร่มาก่อนใช่
เหรอ หลายๆที่ครับที่ไปก็ครั้งแรกหมดเลยตอนนี้อยู่ที่บ้านป้าเงี่ยมนะคะนี่
ก็ครั้งแรก บ้านป้าเงี่ยมศูนย์การเรียนรู้ผ้าหม้อห้อม
ซึ่งพามองงอม
พอห้อมพอห้อมหม้อห้อม
งอมงอม มองงอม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 
เอ้ย
ผ้าหม้อห้อมเนี่ยเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดแพร่ด้วยอ่ะ
คำขวัญประจำจังหวัดแพร่ใช่ จังหวัดแพร่มีคำขวัญว่า
นกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจ
ทำไมแพร่มันไปอยู่ทางใต้วะ
เมืองแป้สองทะเลส่งมาโอ้โหไม่ทันเลย
ไวไวส่งไวส่งไว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดินเข้าบ้านไปได้เลยค่ะ
อ๋อตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าเงี่ยมดูสาวนะ
ไม่ใช
ฮะ
ป้าเงี่ยมป้า
่
อ๋อ
เงี่ยมเด็กแล้วไม่ใช่ป้าเงี่ยมเหรอหรือจริงๆแล้วนี่คือป้าเงี่ยม ตัวจริงตัวจริงตัวจริงเลยตัวจริงเลยไม่ใช่สวัสดีค่ะคุณป้าขา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะป้าบอกร้อนเหรอ
ร้อนมาก
ร้อน ร้อนมากมาถึงปุ๊บก็เลยต้องยังไงคะ
ต้องพักก่อนไหม หรือจะทำเลย
ทำเลยก็ได้นะคะ
เลยก็ได้
แล้วจะทำอะไรดีอ่ะ
หนูว่าหนูหนูอยากจะทำหน้าหนูเนี่ยแต่ว่าเออเรา
ไม่ใช่ เรื่องเสื้อเรื่องเสื้อ
ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้เหรอคะป้าเงี่ยมคะไม่ได้
ต้องมาทำผ้าหม้อห้อม
ผ้าหม้อห้อมที่นี่คือมีแต่ผ้าหม้อห้อมอย่างเดียวเหรอคะป้าเงี่ยมคะ
นี่มามาห้อง
ใช่ เป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่ มาเทยเที่ยวไทยไหม
อ่า
อ่าไม่ใช่ค่ะหนูเป็นผู้หญิงค่ะป้าเงี่ยม
อ้าว
ทำไมคิดถึงเทยเที่ยวไทยคะป้าเงี่ยม
เพราะว่าเขาเคยมาถ่ายทำที่นี่
ตอนนั้นมีใครบ้างคะป้าเงี่ยมเปล่าหัวละล้านคนนึงหน้าบานๆคนนึงหน้าแก่ๆคนนึงใช่ไหมคะใช่เหรอคะ
ได้
ที่เราเป็นคนเยี่ยมมากนะผู้มีพระคุณนั่นน่ะคนตัดสายสะดือในวงการบันเทิงนั่นน่ะเราเอาอย่างนั้นเลยเหรอเมื่อกี้ได้แอบได้ยินป้าเงี่ยมบอกผ้ามาห้อมกับผ้าลายคราม
ผ้าหม้อห้อมของเราเนี่ยมันไม่เหมือนผ้าอย่างที่อื่นเขาจะย้อมเส้นใย
อ่า
ค่ะ
แล้วไปทอเป็นผืนผ้าแต่หม้อห้อมนี้ไม่ใช่ตัดเป็นตัวแล้วไปย้อม
อ๋อ อ่า
ป้าเงี่ยมบอกว่าตรงนู้นคืออุปกรณ์เนาะนี่อ่านักท่องเที่ยวมาที่นี่ปุ๊บเขาก็ต้องทำผ้าหม้อห้อม
นู้น
อ๋อต้องไปเริ่มแบบตรงนู้น
ก็จะมีเสื้อผ้ามีกระเป๋ามีหมวกมีผ้าพันคอแล้วแต่
ค่ะอุ้ยลองไปเลือกไหมลองไปเลือกดูสักนิดนึงไหม
เออน่าสนใจ
ป่าป้าเงี่ยมป่าเราไปเลือกเราไปเลือกกันดีกว่า
ไปเลือกชิ้นงานกันดีกว่า
เอาตัวนี้ไป
อ่านี่ได้มาแล้วคนละตัว
จากนั้นก็ไปทำความสะอาดผ้า
ป้าเงี่ยมทำความสะอาดคือยังไงอ่ะ
เนี่ยเอามาปั่น
มีอะไรฝากป้าเงี่ยมซักบ้าง
ดูนี่
เอาตัวที่ใส่ไหม
อ้าวแล้วหนูจะใส่อะไรอะคะป้าเงี่ยมขาสมมติถ้าเราเสื้อผ้ามาเองเราต้องเอามาซักใหม่ก่อนไหมคะ
ค่ะเพราะมันมันมีแป้งอยู่
เป็นเสื้อใหม่อ่ะเออมันอัดอัดแป้งไว้เดี๋ยวนะพูดถึงเสื้อหรือว่าหน้าฉันวะ
อ๋อพอจะมีแป้ง ก็อาจจะใช่ด้วยอัดมาพออัดมาพอกับเสื้อเลยปะเนี่ยเฮ้ยก็เห็นตอนหยิบชุดมาเสร็จแล้วไปชำระล้างจิตใจพวกมึงอะ
อัดแป้งเลย ยังไง ใจ พวกมึงเข้ามาปุ๊บพวกมึงก็พูดคำหยาบกันก่อนเลยเมืองไปชำระล้างก่อนเลย
ถ้าปั่นเสร็จแล้ว
อ่าเอาไลน์มาแล้วเฮ้ย
ป้าเงี่ยมเอาลายมาให้เลือก
เอาอย่างนี้นะป้าเงี่ยม
create create ลายเองได้เลย
หนูจะจ้างป้าเงี่ยมด้วยซ้ำค่ะตอนนี้
ไม่ใช่อยู่บ้าน
<laughs> เพื่อ create ไลน์เองได้เลยใช่ไหมคะให้ดู
ค่ะ
ก็เข้าไปเลือก
ก่อนว่าเป็นยังไง
username password อะไรเงี้ยแล้วก็
มา
create line
ป้าเงี่ยมบอกว่า
พวกมึงคุยอะไรกัน
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องดีไซน์ยังไง
การมัดย้อมก็คือการพับหรือมัด
อ่า
อ๋อมันก็เหมือนทำเหมือนมัดย้อมอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะมัดย้อมไงที่
อ้าวแล้วทำไมมันถึงเรียกว่าหม้อห้อมอะฮะหม้อคือหม้อห้อมคือ
คือสีย้อม
สีย้อม
ทำมาจากต้นห้อมเป็นพืชล้มลุก
อ่า
แต่ถ้าต้นครามนั้นมันขึ้นได้ทั่วไปมันเป็นพืชตระกูล
อ่า เออ
อ๋อ
ถั่ว
แต่ห้อมมันสู้ชีวิตนะคะ
เพราะว่ามันล้มลุก
มันล้มแล้วลุก
คุกคานด้วยต้นห้อมคือจะมีแค่ที่แพร่หรือ
<laughs> นี่ก็คือ
จ้ะก็เป็นตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ว่าอืม นี
อ่าจี
่
ไอ หรือเปล่า
ใช่
แสดงว่าป้าเงี่ยมออกกรมพัฒนาชุมชนบ่อย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะด้วยค่ะ
จุดการเรียนรู้ทางภูมิ
ค่ะใช่ไหมครับป้าเงี่ยม
ค่ะ
<laughs> อันนี้กลางคือสาธิตหรือทำให้เลยครับป้าเงี่ยมคะ
ไม่แม่ให้ทำเอง
อ๋อทำเองใช่ไหมคะเนี่ยป้าเงี่ยมมาเลยค่ะ อันนี้
ประมาณไหนเนี่ยเนี่ยขีด
นี่พี่จัดประมาณนั้นเลยอ๋อแล้วก็
อ๋อ
ประมาณเอง
ขีดไว้เหรอคะนี่หนูก็ขีดไปเลยเหรอคะ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ขีดเป็นเส้นนี้โค้งกับเส้นนี้โค้ง พี่คะพอเป็นงานฝีมือปุ๊บนิ่งเลย
นิ่งเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะหนูทำเป็นหน้าตัวเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้าเอาหน้าตอนนี้แล้วโปะไปเลยก็คือได้เลย
ลง
ต้องเอาห้อมโปะก่อน
เอาห้อมโปะอะไรครับป้าเงี่ยม
หน้าหน้า
พี่เขาบอกว่าพับเสร็จแล้วก็กลับไปกลับมานะก็เลยบอกอ๋อเป็นคนโลเลนี่เพราะว่ากลับไปกลับมานะ
ครบไม่ได้นะคะ
อ่า
นี่
นี่อ่าได้
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนี่ของฉันเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ง่ายมากเลยอ่ะ
กูเห็นว่าเงี่ยมทำให้อยู่คนเดียวเลยกูพูดง่ายเจ้ย
จากนี้เราก็ไปย้อมเลย
ไปย้อมเลยก็คือจะได้แล้วจะได้ออกมานี่แล้ว
ลุ้น
ลุ้น
ลายออกมันเป็นยังไงนะ
อ่า
อ่าหน้าลุ้นเป็นไงครับป้าเงี่ยม ป้าไปย้อมกัน มาย้อมปุ๊บก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนเฮ้ยน่ารักอ่ะป้าเงียมหนูน่ารักไหมคะ
นั่นแหละค่ะ
โอ้ยป้าเงียม ป้าเงียมไปอยู่บ้านหนูได้ไหมอะป้าเงียมคือกำลังใจที่
ที่ดีมาก
ที่ดีมากที่มีให้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ใส่ถุงมือขั้นตอนคือย้อมสีอ่อนก่อนเฮ้ยแล้วจมูกเราเลอะแล้วอะแล้วมันติดมันติดสีสีมันติดนานไหมคะเจ็ดวันใช่ไหมคะ
เลอะแล้วเหรอ สี ที โอ เอ ป่ะเนี่ยเลอะผมแล้วเลอะผมแล้ว
อ๋อจริงปะ
เมื่อกี้ผมเอาไปม้วนด้วยแล้ว
อ๋อ สีมันเลอะผมอะครับป้า
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
อุ้ยชายแท้เหรออุ้ยชายแท้เหรอ
ภูมิกลัวอะไรขนาดนั้นนะ
ใส่รองเท้าขาวมาวันนี้ใส่รองเท้าขาวอุ้ยลงนี่เหรอ
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันหยดใส่เท้ามันหยดใส่เท้าโอ๊ยแป๊บนึงตอนแย่ลงมันเป็นสีเขียวทำไมขึ้นมามันเป็นสีน้ำเงินเลยอ่ะ
พอโดนอากาศจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
เอาเหรอ
อ่า
อุ้ยมันเป็นสีเขียวมันไอ้นี่สวยมากเลยอ่ะนี่มันเป็นสีแบบเหมือนปีกแมงทับอ่ะแบบสวยๆอ่ะอุ้ยมันเหมือนตะกั่วมันเหมือนอะไรเลยอ่ะ
กำมะถัน
เหรอ
พูดไปเรื่อย
หนูเหรอ บอกแล้วไงว่าพูดไม่พอต้องอะไรต้องเสียค่าปรับคำละหนึ่งพันบาท
นี่คือหนูเกือบล้านแล้วค่ะ
พี่คะ
นะ
สามล้านค่ะ ป้าป้าเงี่ยมป้าเงี่ยมคิดว่าหนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูเหรออายุสิบห้ามั้ง
อุ้ย
เฮ้ย
กลับมาเป็นสาวลำวง
มาใส่กระโปรงแวบแวบแวมแวม แล้วภูมิอายุเท่าไหร่เป็นไง
ยี่สิบห้า
ว้าย
ไอ
ทีนี่มาลุ้นก่อน
มันลุ้นยังไงคะมันคือดีไม่ดีคะ
ดี
รู้ว่าแล้วทำไมป้าเหี่ยมบอกว่าดีเพราะป้าเหี่ยมมัดเกือบหมดเลยตรงเนี้ย
ไม่
ไม่ใช่ป้าเงี่ยมหนูเป็นคนมัดเองหนูเป็นคนม้วนเองทุกอย่างเลยเนาะเอ้ยน่ารัก
ใช่
ป้าเงี่ยมขาพอทำอันนี้เสร็จแล้วแกะออกมาเป็นลายปุ๊บแล้วขั้นตอน
ไม่ซักลา
ไปซักล้างคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วปะคะแล้วต้องทำอะไรต่อคะ
กลับไปได้เลย
เอากลับเลย แล้วมึงก็กลับไปได้เลย
เราใส่ถุงมือเพื่ออะไรนะครับป้าเหี่ยม
กันเพื่อ
กันเปื้อนกันเปื้อนเนาะ เราใส่ถุงมือเพื่อกันเปื้อนนะทุกคน
แกะของภูมิแล้วลุ้นเอ้ยภูมิภูมิโอ้ยเฮ้ยภูมิของผมสวยนะนี่นะ
เอาเป็นว่าอันนี้สวยมันผมทำ
ซักเองเลย
เมื่อกี้ตอนที่หนูสวยอะพี่พูดว่าอะไรนะ
ป้าเหี่ยมทำหมดเลย
แต่พอของตัวเองสวยปุ๊บ
ทำเองจ้ะ
อยู่กับเธอเยอะไปแล้ว เลิกคบกับเธอไปสักหนึ่งคนในชีวิตนะ ไม่เหลือใครแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ใครนะอ๋อมแปมใช่ไหม
ปอมแปมทำไมคะปอมแปมทำไมคะปอมแปมเขาเป็นคนยังไงเมื่อเมื่อเมื่อสิบปีแล้วที่เขามาเขาเป็นคนยังไงคะ
อ่า
เขาก็สวยค่ะ เขาก็สวยค่ะ
โอ้ เสียงเปลี่ยนมา อันนี้อะไรน้ำเลยทำไมสีฟ้า
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มาให้กิน
อะไร
แอลกอฮอล์ต้องตอนเย็น
โอ้โห ไปเงียบมีร้านแนะนำไหมคะในแพร่
บ้านป้านี่แหละลูก
เออใช่
บ้านปา ใครคอแข็งที่สุดไปเงียบ
สงสัยแล้วก็เพชรเนี่ย
ป้าเพชรเหรอในกระมังนั้นเหล้าหรือน้ำเปล่าครับ ผสมกัน ป้าเงียบให้ไปทัวอะไรอะคะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งคือหวยเหรอคะ
เก้าห้า
เก้าห้าอ๋อ
อ๋อ
โค้ดลับไม่ให้ตำรวจรู้เก้าหนึ่งคือเหล้าขาวเก้าห้าคือยาดองเงี้ยเหรอคะ
ประมาณประมาณ
มา
ไปไหนยะ
เติมน้ำมีมีของดีพื้นบ้านมาวางไว้แล้ว
เพราะว่า ป้าเงี่ยมเดินมาพร้อมน้ำสมุนไพรและทุกคนเคยกินแล้วใช่ไหมอร่อยปะ
ต้องขอบคุณพระธรรมพระสงฆ์
ต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยเหรอ
แก้วที่หนึ่งก็พระพุทธ
แก้วที่สองก็
พระธรรม
แก้วที่สามก็
พระสงฆ์ต่อไปก็
แกที่สีพระเจ้าด้วยพระเจ้าช่วยด้วย
อาตมา
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วก็เนน เนนเล็กๆเนนน้อย
เนียนน้อย
นี่หน่อยหนูขอนิดเดียวนะครับป้าหนูแบบ ไม่ใช่หนูไม่ชอบนะป้าหนูกลัวติดใจ
งั้นบัลลังก์มานอนที่ทำเจนี่
นี่ป้ามีโฮมสเตย์ด้วยเหรอคะอ๋อ
แต่มานอนคือไม่ได้นอนนะ
เพราะว่า
กำลังจะนอนกำลังจะนอนเอ๊ะ
<laughs>
มากินเหล้าป้า ว้า
ป้าหัวเราะแสดงว่าเป็นป้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ป้าเงี่ยมวันนี้ขอบคุณป้าเงี่ยมมากๆนะคะขอบคุณป้าเงี่ยมมากๆนะคะป้าเงี่ยมฝากหน่อยเร็วบ้านป้าเงี่ยมใครอยากได้เสื้อผ้าหม้อห้อมเอกลักษณ์ของคนแพร่
ขอบคุณมากเงียบมากๆเลย ใครอยากมาลองงานฝีมือมาทำงานหม้อห้อมมาได้ที่บ้านป้าเงี่ยมนะฮะ
original ใช่ แต่เพ้นผ้าก็ไม่สู้เก้าห้าเก้าหนึ่งนะคะมาได้ค่ะ
อยากรู้อยากรู้ต้องมาดูเอง
มาเลยค่ะ
ค่ะรายการอะไรนะคะ
รายการมีภูมิค่ะหนูกับน้องภูมิทำกันค่ะมีภูมิต้านทานมีภูมิความรู้มีอะไรอย่างนี้
ของแม่มีพุงค่ะ
รายการมีพุงเหรอ
รายการมีพุงค่ะ
มีพุงเลย
มีพุงค่ะ
มีพุงเลยอ๋อเลิศเดี๋ยวหนูกลับมาใหม่นี่
เดี๋ยวมาทำรายการมีพุงค่ะอาหารมา
พุงมาเพราะ
นี่แหละ
ค่ะ
พุงมาเพราะอันนี้หรือเปล่าคะอันนี้คือหยิบขึ้นมาทำไมคะ
จะทานค่ะยังไม่ได้ทานข้าวเลย
แต่เราทานอะไรไปแล้วคะ
เออเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ถึงแล้วจ้ะมาแล้วมันต้องมามันจำเป็นต้องมาเพราะว่าครูบาบอกให้มาต้องมามันเป็นพระธาตุประจำปีเกิดฉันด้วยก็คือพระธาตุช่อแฮนั่นเอง
นี่คือพระธาตุที่ดาราตลกเขาต้องมานะคนมีชื่อเสียงที่เป็นทางด้านตลกคือมาเยอะมาก
ทำไม
พระธาตุช่อแห่
<laughs> ไม่แต่นี่คือพระธาตุมุกแป๊กไม่ใช่หรอ
ทำไมมันแปลก
พระธาตุช่อแฮ
โอ้โหแห้งมาเลยอะ
<laughs> แห้งเวอร์
เอาน้ำเอาน้ำหน่อยไหมเดี๋ยวเรามาไหว้พระธาตุช่อแฮกันดีกว่าก่อนจะไปไหว้มีเกร็ดความรู้อะไรมาบอกเกี่ยวกับพระธาตุไหม
อ่า มีนี่ พระธาตุช่อแฮนะคะคือคืออย่างที่เจนนี่บอกแหละว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีขานนะคะก็คือปีเสือนั่นเองซึ่งที่นี่นะคะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระพระเกศาธาตุและพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้าซึ่งช่อแฮเนี่ยสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่าช่อแพรนะคะซึ่งแพรนั้นหมายถึงผ้าแพรนะเขาก็เลยนิยมเอาผ้าแพรเนี่ยมาไหว้มาห่มพระธาตุนะคะเพื่อเป็นการเสริมให้เจริญในหน้าที่การงานแล้วก็คุ้มครองป้องกันศัตรูนั่นเอง
อ่า ใช่ เออ ใช่ ใช่ ใช่
ได้ยินเขาเอง
ถ่ายบันไดค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ได้ถ่ายหนูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมเนียมหรือว่าทุกคนเดินหลบเองค่ะเขาให้เดินชิดข้างๆเหรอ
<laughs> ไม่เขากลัวหนูค่ะ
แป๊บนึงนะคะ เขาหลบหนูตั้งแต่ข้างบนเลยเหรอ
<laughs>
คุณแม่ค่ะทำไมทุกคนเขาเดินหลบข้างขึ้นข้างกันหมดเลยอะคะ
อ๋อเขาไม่ได้ลงค่ะก็คือแบบเดินขึ้นเดินลงก็อยากให้เป็นระเบียบจะได้ไม่ต้องเดินสวน
คือไม่ได้เป็นทริคในการมูใช่ไหมว่าแบบ
อยู่อยู่กับหมอดูเยอะไปแล้วเนี่ย
เอา ไม่เชื่อเหรอเดินปุ๊บแล้วจะรวยอย่างเงี้ย
เดินขึ้นลงวันละสิบรอบเดินขึ้นลงวันละสิบรอบแล้วเรียบเลยแล้วติดเลย
เรียบเลย แล้วเรียบข้างอย่างเดียวเลยอ๋อเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอีกทุกอย่างคือการมูหมดแล้วชีวิต
เราอยู่ด้วยกันค่ะพี่ขา
อ๋อก้าวเข้าซ้ายก้าวออกขวา
โอ้โห
ฟังพี่ยดามา
อันนี้คือมันคืออะไรอ่ะบูชากันคือเหมือนเหมือน
บูชากันเถอะบูชากันเถอะ
<laughs> เหมือนฟิวชวนอย่างเงี้ย
มาบูชา มาบูชากันเถอะ
สวัสดีเจ้าคุณแม่แนะนำได้ไหมคะว่าต้องยังไงบ้างหนูเห็นอุ้ยมีเสือเยอะเลยเสือเคยกัดคุณแม่บ้างไหมคะมีตัวไหนมันกัดบ้างไหม
เสือใจดีค่ะเสือที่นี่
เสือที่นี่ใจดีไหมแล้วเสือที่ไหนใจร้ายแม่
อ่า เสือที่อยู่ในขวด
<laughs> แล้วอันนี้เทียนคืออะไรอะคะคุณแม่
เสริมดวงค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องสะเดาะเคราะห์ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็เสริมดวงเลย
ถ้าไม่ได้มีเคราะห์เราก็ไม่ต้องลุกไปเปิดไงใช่ไหมแม่โอ้ยคนละเคราะห์อ่ะแล้วปกติเสือเขานิยมไหว้กันกี่ตัวคะแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเคาะประตู
ยกเป็นถาดเลยค่ะจะไม่
เอายกเป็นถาดเลยเหรอครับ
ฮะ
อ่า
แม่แล้วถ้าคนไม่ได้เกิดปีขานไหว้เสือได้ไหม
ได้
อ๋อได้เพราะว่าเป็นปีขานเราก็เอาเสือมาไหว้ใช่ไหมคะแม่
ตามศรัทธาเหมือนกัน
ห้าบาทสิบบาทก็ได้อย่างเงี้ยเหรอแม่
ค่ะ
เฮ้ย
นี่
ก็สักหน่อยเนาะ
ไหนมาแล้วก็ถวายเครื่องสักการะองค์พระธาตุซะหน่อย
เออโอเคไปเดี๋ยวไป นะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
คอนเซปต์เดิมทำบุญสี่สิบแต่
ขอสี่ล้าน งงมาก
ก็ติดขอนานนะติดรายงานตัวก่อนเข้าใจป้ามันเออ
นี่ก็รายงานตัวค่ะหนู
ของพี่รายงานขนาดไหน
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่อาศัยเวลาเกิด
ก็เท่ากันนี่ว่า อ๋อคิดภาพด้วยไงว่าเออภาพพูดถึงตัวเราวันเอออะไรอย่างงี้
นี่ก็คิดภาพตอนพูดถึงที่พักอาศัยเออแค่นั้นเองก็แค่
เออกูขอเยอะขอเยอะ ขอแต่เมื่อกี้เดินวนรอบๆอ่ะใส่ถุงเท้าอ่ะไม่ได้สงสารคนที่ไม่ได้ใส่ถุงเท้าเลยอ่ะคือรอบๆพระธาตุอ่ะนี่จะมีนี่มันมันจะช่วยกันร้อนเวลาเดินปุ๊บอ่ะพอถึงมุมปุ๊บอ่ะอีภูมิคือโค้งเลยค่ะ
ลงหินลงกระเบื้อง
เดินไปลงหินอ่ะนี่ก็แบบเดินตามเพราะว่าเนี่ยก็คือสวดอยู่สวดสวดไปก็ไม่ทันได้ได้สังเกตอ่ะแต่รู้สึกว่าอีเหี้ยร้อนเท้าจังวะ
ไม่เป็นกุศโลบายให้หนูได้ฝึกจิตฝึกสมาธิว่ามันจะอยู่กับมันได้นานแค่ไหน
กับกับการพาเดินวนไปบนหินร้อนๆเนี่ยนะ
กับการอยู่กับกูเนี่ยจะได้แค่ไหน
ยังไงมันอยู่ตรงนี้เพราะอะไร
ยกพระเสียงทายพระคือตรงไหนคือ
ข้างบนหรือเปล่าพระนี่ใช่ปะเนี่ยเราไปยกผิดปุ๊บเดี๋ยวกรรมการวัดมาคิดว่าเราจะขโมยหรือเปล่า
ขโมยอ่ะ
ถ้ายกได้จุดแขนจะประสบความสำเร็จถ้ายกไม่ขึ้นอย่าฝืนเพราะส่งผลต่อสุขภาพ อย่าฝืนนะจ๊ะ หนักอ๋อหนักปะ หรอแต่ภูมิยกได้สุดแขนอะยังไง
จะลองว่า
ไม่เอาไม่ลองไม่ได้มีเรื่องอะไรจะขอ
ค่ะ อันนี้พี่นิ่มค่ะ
ค่ะ
และนี่พี่โก้
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ยเสียดายมากเลยอ่ะคือตอนนี้เราเรามีเวลาแบบน้อยมากซึ่งจริงๆแล้ว
ไม่เป็นไร
ใช
อ่ะอยาก่จะบอกว่าคำมีสตูดิโออ่ะมันต้องมาเพราะว่าพอพูดถึงแพร่หนูสารภาพตามตรงเลยนะคะว่าเราหนูไม่ได้คิดภาพว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่คือหนูจะคิดถึงแค่แบบพระธาตุช่อแฮอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วคือ
ค่ะ
ปลอมมาก
นี่ นี่ไง
นี่หาว่าหนูปลอมอ่ะ
ก็ไม่ผิด
นี่
ก็ไม่ผิด
นี่ ไม่ พี่นิ่มมาแล้วคำมีสตูดิโอเขาเรียกว่าเป็นอะไรคาเฟ่ไหมหรือยังไง
เออไปคาเฟ่ได้ไหม
เป็นสตูดิโอเซรามิก
ค่ะ
สตูดิโอเซรามิก
ใช่จริงพี่พี่โก้อาชีพหลักคือเป็นช่างปั้นใช่
ปั้นอะไร
ปั้นน้ำเป็นตัว
ปั้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ปั้นหนาปั้นดินเป็นดาวอะคะ
ก็ อยากปั้นอะไรก็ปั้น คำมีสตูดิโอนี่มันเป็นชื่อตำบลพี่มีความเชื่อมโยงอย่างหนึ่งตรงนี้เพราะมันเป็นตำบลก็จะมีหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านสีภูมิตำบลแม่คำมีเข้าเลยว่าแม่คำมีสีภูมิมันก็มีความมีและภูมิหรือเปล่า
อ่า อ่า
โอ้
เชื่อมโยงกับรายการเพราะว่าแม่คำมีหมู่บ้านสีภูมิคืออะไรเหมือนรายการมีภูมิ
สีภูมิ ปกติพี่จะมีกิจกรรมให้ทำคือปั้นดินแต่ว่าวันนี้พี่มีอย่างย่อเดี๋ยวพี่เอาเอาให้ดูไอ้วันนี้พี่ปั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยน่ารักอ๋อคือ
อ๋อนี่คือกระดิ่ง
ถูกต้องทำเสร็จก็เอากลับบ้านไปเลย
ลม
คือคืออยากจะบอกว่าเวลาเหลือน้อยก็เลยต้องมากระชั้นพี่โก้ว่าพี่โก้ขาคือคือยังไงก็อยากมาแหละเออไม่อยากขับรถไปสนามบินเลยเนาะเพราะว่าพี่โก้มีพิซซ่าให้ฟรีก็เลยอ๋อ
ใช่ ต้องมาบีบพี่โก้อีกที ไม่ใช่
ใช่
เพราะอย่างที่บอกว่าที่นี่นอกจากแบบสตูดิโอเซรามิกแล้วเนี่ยเขามีคาเฟ่ด้วย
โชว์ให้มา อืม อ๋อ
เออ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 ดีดี
ที่นี่อยากมาปั้นดินแต่ว่าพอเวลามันบีบปุ๊บพี่โก้ก็เลยแนะนำนี่มีอันเล็กๆน้อยๆคือกระดิ่งลมก็เออน่าสนใจกระดิ่งลมเพราะแบบไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้มีแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ที่จริงที่จริงพี่กากอีกนิดนึงก็คืออันนี้คือพี่ทำ
เป็นเวิร์กช็อปเหรอคะ
เพื่อนยิ้มแป้พี่
เปื้อนยิ้มแป้
ก็คือเป็นพี่ทำแผนที่แหล่งกิจกรรมของแพร่ครับที่จริงนอกจากป้าเนียมนอกจากคำมีสตูดิโอมันมีอีกเยอะแยะไป
อ๋อ
อ้าวครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาทำมีแล้ววะสิ
หมดเลย
พี่นี่มาเอาอะไรมาพี่นี่มาโชว์เร็วๆนี่เธอโอ้โหน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก
นี่เสียว อุ้ย
โอ้โห
อันนี้ใช้กาวประมาณกี่แท่งนะครับ
นี่อ่ะกลับมาเปื้อนยิ้มแป้
เออด้านที่พี่เจนชนเป็นแผนที่แต่ว่าด้านหลังก็จะมีสถานที่ของแต่ละที่ด้วย
อ่า
เป็น
เลย
ก็คือบอกบอก
ข้อมูลเป็นข้อมูล
ข้อมูลหมดเลยว่า
บอก
ต้อง
เปิดวันไหนเวลายังไงเป็นกิจกรรมอะไรเป็น
ไหม
ต้องครับ
สถานที่ชื่อว่าอะไรบ้าง
เธอเมืองแพร่มันสนุกเพราะว่าคนสนุกมากคนเมืองแพร่สนุกมากเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวต่อไปเจนนี่นะครับก็คือเอาอันนี้อันนี้มันคือตัวเม็ดที่แค่ทำให้เสียง
ตัวนั้นไม่มีเสียง
อ่า
พอขมวดปม
แค่นั้นง่ายๆเลยใช่ไหม
แค่นั้นแต่ว่าอาจจะหลายทบหน่อยนึงให้มันหนาให้มันให้มันอ้วนหน่อยนึงแล้วก็พอได้อันนี้เสร็จปุ๊บพอจากนี้แล้วก็ค่อยหาลูกปัดพวกนี้ลูกปัดพวกนี้พี่ก็ปั้นเอา
อ๋อให้มัน
นี่ ไอสัตว์ปมเลย คนมีปม
คนหลายปมคนมีหลายปม
ปมเยอะด้วยชีวิต
แต่ว่า
หนูได้แล้ว
พี่ถอยด้วย เออใช่ถูกต้องเก่งมาก
เป็นคนมีปมนะแบบเราทำปมเก่งเหลือเกินเรา
แล้วปมใหญ่ด้วยค่ะแก้ยากด้วยค่ะเป็นคน
เป็นเออปมใหญ่ด้วยนะ
แล้วก็ที่นี้
มีปมใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็ไปร้อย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 ฟังแล้วก็เอาไปฟังเสียงว่าไปห้อยที่บ้าน
ค่ะ
ได้ยินเสียงก็นึกถึงคนแพร่นะเออ
อ่าแป๊บนึงเครียดอะไรอ่ะโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
แม่งปมเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ด้วยความที่มันเป็นงานปั้นมือแล้วรู้มันก็จะเข้ากันว่าง
อ่าเล็กบ้างใหญ่บ้างเนาะเพราะมันเป็นงาน
ใช่ฮะ
handmade เนาะ
เฮ้ยเราเข้าใจขึ้นมาเลยเหรอ
เข้าใจเลยทีหลังก็อย่าไปต่อราคาเขางาน handmade ทำยากชิบหาย
จะเสร็จแล้วอุ้ยสวยงามหนูสวยว่ะ
แป๊บนึงนะ
ดีค่ะโอ้ยอ่าดีหนึ่งสอง งามหนึ่งสอง โอ้ย
เอ้ยดี
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยน่ารัก เน่เน่เน่น่ารัก
อันนี้ แล้วหนูอ่ะ
น่ารักน่ารักไง นี่ไม่ได้พูดถึงคนนี้เลยนะ
เออเห็นไหม
อ๋อเหรอนึก
เน่เน่
นึกว่าพูดถึงภูมิปกติถ่ายรายการก่อนเราจะไปถ่ายรูปแยกนี่ก็คือถ่ายรายการด้วยถ่ายรูปด้วยกิน
รอเล่นรอเล่น
เอาไปเลย
พิซซ่าด้วยนี่ของฉันน่ารักไหม
เฮ้ยก็สวยอยู่นะเพราะว่าแบบมันถี่ดีอ่ะ
ใช้คำว่าสวยอยู่นะไม่ได้สวย
สวยอันนั้นถ่ายอะไรครับ
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยค่ะตั้งไว้เฉย
ไป พี่นิ่มอ่ะพูดไปด้วยนะแต่มืออย่างเงี้ย มึงอ่ะกูระแวงปะถ้าเพื่อนกระเทยมาทำอย่างนี้ในขณะที่เราพูดอยู่อ่ะกลัวนะ วุ่นวายไปหมดทำทุกอย่างเสร็จเฟิร์บ
สุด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 ภายในสิบห้านาทีทุกอย่างต้องเสร็จ
ทุกอย่างไวหมดยกเว้นถ่ายรูป
ทุกว่ายกเว้นถ่ายรูปนานสุดแต่สนุกจอยนะแม่พี่นิ่ม มา ไม่วันนี้แพร่เอาจริงนะไม่คิดว่าแพร่จะมีกิจกรรมอะไรที่มันแบบ
เยอะมากขนาดนี้
เออสนใจเลยคำมีกับบ้านป้าเงี่ยมเพราะว่าไม่เคยทำหม้อห้อมพอมาถึงที่นี่ชาวแก๊งของพี่โก้ก็มาอีกเยอะมากนี่นี่อาย้ำนะคะอ่ะอ่ะ
บ้านป้าเงี่ยมใช่ เจอ เออ อ่าย้ำอีกที
รวมทุกอย่างแล้วของแพร่ที่เป็นกิจกรรมแบบน่ารักน่ารักเป็นงานค้าเป็นงานค้าเป็นงานยะเป็นงานจ๊ะมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมดเลยนะคะเปื้อนยิ้มแป้นะคะ
เพื่อนแป้รายละเอียด
ไปกด
Facebook ก็อยู่ด้านล่างนี้เลย
อืม อ่า
เข้าไปดูได้เลยไปดูได้เลย
วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะไล่มาเลยนะคะจะตั้งแต่บ้านป้าเงี่ยมนะคะ
ขอบคุณเลย ขอบคุณป้าเงี่ยมด้วย
ที่นี่นะคะ
ขอบคุณพี่โก้จากคำมีสตูดิโออ่าแล้วก็เมื่อกี้พี่เอ็มที่ให้เสื้อมาจากคำเต็ม
คาเมสตูดิโอนะคะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ขอบคุณหมดเลยนะคะเออมามาเที่ยวเมืองแพร่กันนะคะแล้วก็กลับมาติดตามมีภูมินะจ๊ะมีภูมิยังไงนะ
ขอบคุณหมดเลยนะคะ มีภูมิยังไงมีภูมิยังไง
มีแผลก็มีอ้วกค่ะ
ไม่มีแผลก็มีอ้วก ติดตามได้นะคะทุกวันพุธเว้นพุธนะคะสองทุ่มตรง
เวลาสองทุ่มนะจ๊ะทาง Channel Facebook แล้วก็ YouTube ของ Jennie Panhan นะจ๊ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กดให้ด้วยนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ในเทปหน้า
สวัสดีค่ะ
Navigator
เนวิเกต
<laughs>
เออเดี๋ยวคิดถ้ามีภูมิมา
เอ่อ
เดี๋ยวค่อยว่ากันบาย
แดดลงพอดี
เออแล้วเรื่องหินน่ะภูมิจะร้อนปะ
ไม่ร้อนนะ ใส่ถุงเท้าค่ะ
เอา จบ
นู่นค่ะตีนเปล่าค่ะไม่ต้องห่วงค่ะใส่ถุงเท้าค่ะ
เห็นไหมจะเออไปห่วงใยเขาค่ะ งั้นฉันว่าอยู่ตรงนี้เนาะ
เฮ้ย